ครับ ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันครับโซนตรงนี้ ครับ เห็นแวบ
ผู้ใหญ่ไดน้อฮะน่ะ
ๆผู้ใหญ่ชาติจากพะเยากับ ผู้ใหญ่สมบูรณ์จากนครผามนู่นแหละนะครับผม กลุ่มนี้ก็จะมาก่อกลุ่ม รับจ้างเข้าแบบ นะครับ เข้าแบบยังเป็นคานคอดินอยู่ครับส่วนที่เหลือนะครับ พอดีวัน เรือนคนใช้นะครับผม เพื่อที่จะทำการ ปลูกเหล็กเทพื้น เป็นพื้นหล่อในที่ทั้งหมดครับ ที่นี่ทั้งเรือนคนใช้แล้วก็สเต็ปบนตัวบ้าน บนตัวบ้านก็ จะมีช่างไม้อย่างนี้ครับที่มองเห็นกำลังตั้งตุ๊กตา ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย ฝนก็ได้ตกลงมาอย่าง หนักเลยนะครับ ที่สายงานที่นี่ตกมาติดต่อกันทุกวันเลยนะครับ ทำงานหน้าฝน สุดแสนจะลำบากนะครับผม ที่มองเห็นแวบๆนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับว่างๆจากประชุมก็จะมา นี่แหละครับทำงานอยู่กับสมชายเรานะครับรับจ็อบรับ หาลำไพ่พิเศษนะครับผู้ใหญ่เสถียร นู่นแหละครับพาลูกบ้านมาจากภูผาม่านขอนแก่นนู่นแหละนะครับผม ว่าผู้ใหญ่จะตอกแดนเลยเด้อมันถอดว่าคืนเด้อ ส่วนโซนทางนี้ก็จะ ปรับ เรียบพื้นเอที่จะเท ภายในตัวบ้านที่นี่นะครับ530 ตารางเมตรนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควร นะครับ เดิมๆที่นี่จะเป็นแผ่นพื้นแต่ทีนี้ เจ้าของบ้านก็มาเปลี่ยนแบบนะครับ เปลี่ยนเป็นพื้นหล่อทั้งหมดหลังนะครับ เป็น RB9 S2 ชั้นนะครับมาตรฐานนะครับ จะใช้คอนกรีต ของ CPAC ทั้งหมดสเต็งก็240นะครับ ครับ6 ธันวา 55ผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูที่สายงานพุทธมณฑลสาย2วันนี้จะเป็น งานเทพื้นชั้นหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในระหว่างการ รอคอนกรีตอยู่นะครับ ครับ6 ธันวา 55วันนี้เท คอนกรีตพื้น ชั้นหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่ ผมอยู่สาย2นะพี่เดี๋ยวพี่ไปจะเข้าไปกี่โมง พี่เข้าไปดูได้เลยเพราะพ่อต่อเข็มเสร็จไป 3-4 วันแล้วผมพอดีว่าจะโทรหาพี่แต่เมื่อวานพอดีมันติดวันพ่อไง